พราหมณ์ไม่ควรประหารพราหมณ์ พระพุทธภาษิต ณ บรามณสะปะหะเรยะ นาสะมุจเจถะบรามโน ทิบรามณสะหันตารังตโตทิยสะมุญจติ นางบรามณเสตะดะกินจิเสโย ยดานิเสโทมนโสปิเยหิ อายโตยะโต หิงสมโนนิวัตติตโตตโต สัมมติเมวะดุขัง แปลความว่า พราหมณ์ไม่ควรประหารพราหมณ์ไม่ควรจองเวรพราหมณ์ น่าติเตียนพราหมณ์ผู้ประหารพราหมณ์ น่าติเตียนพราหมณ์ผู้จองเวรยิ่งกว่าพราหมณ์ผู้ประหารนั้นเสียอีก ความเกียดกันใจจากอารมณ์ที่น่ารักนั้น ใด ความเกียดกันใจนั้นของพราหมณ์นั้นเป็นความประเสริฐไม่น้อยใจที่ประกอบด้วยความเบียดเบียนหันหลังให้อารมณ์ใดๆ ความทุกข์จากอารมณ์นั้นย่อมสงบลงได้คือย่อมไม่มี อธิบายความ พราหมณ์ในที่นี้ทรงประสงค์เอาพราหมณ์ทั้ง โดยกำเนิดและโดยคุณธรรม ในท้องเรื่องนี้มีพราหมณ์คนหนึ่งประหารสารีบุตร วงเล็บซึ่งเป็นพราหมณ์โดยคุณธรรม ในขณะเดียวกันหากพราหมณ์ใดถูกประหารแล้วจองเวรผู้ประหารทรงติเตียนผู้จองเวรนั้นยิ่งกว่าผู้ประหารเสียอีก เพราะทำให้เวรยืดเยื้อ ทรงสรรเสริญการกีดกันใจจากอารมณ์ที่รักและที่ชัง ว่าเป็นความประเสริฐของพราหมณ์ ทรงสรรเสริญการไม่ด่าตอบไม่ประหารตอบว่าเป็นคุณอันประเสริฐ อันหนึ่งใจของคนส่วนมากน้อมไปในความเบียดเบียนในกามและในความพยาบาท ส่วนใจของท่านผู้ใดหันหลังให้คือไม่ยอมคบไม่ยอมอยู่ร่วมกับความเบียดเบียน ความทุกข์ของท่านผู้นั้นย่อมไม่มีเพราะเหตุแห่งทุกข์คือความเบียดเบียนอันเขาตัดได้ขาดแล้ว เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวัน ทรงปรารภพระสารีบุตรมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระสารีบุตรเถระ พวกมนุษย์เป็นอันมากในที่แห่งหนึ่ง กล่าวคุณกถาของพระสารีบุตรเถระว่า น่าชมจริงพระคุณเจ้าของเราอุดมด้วยขันติธรรม ไม่โกรธแม้คนอื่นด่าก็ตามประหารก็ตาม พราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งฟังแล้วกล่าวแย้งว่าที่ท่านไม่โกรธเห็นจะเป็นเพราะ ไม่มีใครยั่วให้ท่านโกรธกระมัง หาไม่ได้เลยมนุษย์ทั้งหลายตอบ แม้ใครด่าหรือประหารท่านท่านก็หาโกรธไม่ เราจะทดลองดูพราหมณ์ว่า เชิญเถิด เมื่อเห็นพระสารีบุตรออกบิณฑบาตพราหมณ์นั้นเดินตามไปข้างหลัง พอได้โอกาสเหมาะก็ตีท่านข้างหลังอย่างแรง พระเถระคงเดินเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สรีระของพราหมณ์เร่าร้อนไปทั่ว เพราะรู้สึกผิด อัศจรรย์ที่เห็นท่านไม่โกรธ จึงหมอบลงแทบเท้าของท่าน อะไรกันนี่ท่านถาม กระผมขอโทษขอรับที่ประหารท่าน โปรดยกโทษให้ผมเถิด ฉันอดโทษให้ท่าน พระสารีบุตรตอบ ถ้าท่านอดโทษให้กระผมจริง โปรดไปรับอาหารที่บ้านผม กรุณาส่งบาตรมาเถิดขอรับ พระเถระรับนิมนต์ส่งบาตรให้ พราหมณ์ถือบาตรเดินนำพระเถระไปยังเรือนของตน พวกมนุษย์ที่เห็นเหตุการณ์โกรธพราหมณ์ว่าตีพระเถระ จึงต้องการแก้แค้นแทนพระเถระ โดยจะฆ่าพราหมณ์เสีย ชวนกันไปแอบอยู่ที่ซุ้มประตูบ้านพราหมณ์ เมื่อพระเถระและพราหมณ์มาถึง จึงขอร้องให้พระสารีบุตรรับบาตรของท่านคืนไป พวกเขาจะประหารพราหมณ์ให้สมกับความแค้น พราหมณ์นี้ประหารท่านทั้งหลาย หรือประหารเราพระเถระถาม ประหารท่านขอรับ เขาได้ขอขมาแล้ว ฉันได้ให้อภัยแล้ว ท่านทั้งหลายจงกลับกันเสียเถิด พวกภิกษุทั้งหลายรู้เรื่องนี้เข้า ได้ติเตียนพระสารีบุตรเถระว่า อะไรกัน พระสารีบุตรถูกพราหมณ์ประหารแล้ว ยังนั่งรับภิกษาในเรือนของเขาอีก จำเดิมแต่นี้ไป พราหมณ์นั้นจะได้ใจ ไม่มีความละอาย หรือความเกรงกลัว คงจะประหารภิกษุทั้งหลายเป็นแน่แท้ พระศาสดาเสด็จมาทราบเรื่องที่ภิกษุสนทนากันแล้วตรัสว่า เมื่อพราหมณ์ผู้เป็นสมณะ ถูกพราหมณ์คฤหัสถ์ประหารแล้ว พราหมณ์สมณะย่อมไม่โกรธ เพราะความโกรธนั้นเขาถอนขึ้นแล้วด้วยอนาคามิมรรค ดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่า พราหมณ์ไม่ควรประหารพราหมณ์เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น